ออกซิเจนให้หอยราคาถูก ซื้อปั๊มสีเขียวจาก Lazada ยี่สิบ ยี่สามสิบห้าวัตต์ ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทส่งฟรี พร้อมท่อ เจาะรู ท่อ พี วี ซี เจาะรู ห้าหก รู แล้วก็สายยาง หนึ่ง เมตร แล้วก็เสียบนะฮะแรงดีมากเลย สามารถใช้งานได้ทั้งวัน กลางคืนก็จะถอด เพื่อนๆไปประยุกต์ใช้ได้ครับผม เห็นไหม นี่ก็สลักแบบนี้ เห็นไหมนี่นี่ปั๊มห่อด้วยผ้าเขียว กันฝุ่นกันอะไร ที่ไม่ได้ทำแบบยึดแบบสวยๆ เพราะว่าจะย้ายไปเรื่อย สลับบ่อไปเรื่อย วันละบ่อวันละบ่อ ก็เลยผูกไว้ภาษาบ้านเราพอกระเทินนะฮะ เพื่อนๆอยากปรับใช้ใช้ได้หมดทั้งหอยทั้งกุ้ง ปูปลาใช้ได้หมดเลยนะฮะ หอยก็ต้องการออกซิเจนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหอยนี่แหละ ตัวสร้างแก๊สในน้ำมากที่สุด เพื่อนๆต้องระวัง เพราะว่าน้ำเมือกของหอยเนี่ย มันจะไปสร้างแก๊สในน้ำ มันน้ำมันจะเสียไวยิ่งกว่าสัตว์ทุกชนิด ปลาดุกที่ว่าแน่ยังสู้หอยไม่ได้เลยเนี่ยครับ ลองเอาไปใช้ดูนะฮะเพื่อนๆขอบคุณครับ